ถ้าเขาไม่ง้อไปเที่ยวเขาค้อกันดีกว่าค่ะทุกคนไป ให้ทุกคนดูวิวดิ ไปค่ะทุกคน เราออกเดินทางกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ตีสามยี่สิบสามนาทีนะคะทุกคน เราก็ได้ปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ที่พักของเรานะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมงสิบสามนาทีค่ะ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวออกเดินทางกันดีกว่า ไปเลย นี่เราจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือทางไปที่พักของเรานะคะ มองข้ามความคดเคี้ยวไป สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคือหมอกค่ะ ทุกคนดูดิ หมอกเยอะมาก
นี่เหมือนเราขึ้นมายอดเขาเลยนะ
โอ้ย มันก็ไม่แปลกเลยอะ เขาบอกว่าที่พักเราอะหมอกมันเข้ามาอยู่ในเต็นท์เราเลย
ใช่
เฮ้ยดี
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมอกมันจะเข้าเต็นท์เราจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วอุ้ยดูทุกคนดูตรงนี้สิ อุ้ย คือหมอกแบบ เยอะมาก สูงมากเลยอะ
โอ้โหอื้อไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไปเดินทางไปที่พักกันดีกว่าค่ะ
อีกสามร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป วิ่งตรงต่อไปแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ใครที่มาก็คือมาติดต่อที่พักตรงนี้
ใช่
ใช่จะเป็นบ้านหรือว่าบ้านไม้ไผ่
ใช่แล้วค่ะ
ของเราจะอยู่ที่กระโจมที่อะไรนะ
กระโจมที่เจ็ด
โอเคปะ
ป่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
ทางลง
ให้ทุกคนดูทางลง สุดสวิงริงโก้มากจ้ะแม่ ถ้าขับเร็วนี่ลงน้ำเลยเปล่า
ต้องใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียว
ขึ้นได้ปะ
นั่นไงไอ้อะไรนะเบเบ
อ๋อเขาค้อเบเบเหรออ๋อ
ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆเราเอง
เข้าทางเดียวกัน เราใช้เกียร์หนึ่งในการดึงเครื่องยนต์
เลี้ยวนี่ครับ เลี้ยวซ้าย จอดหน้าห้องน้ำ
ของเรากระโจมที่อะไรนะ
ถึงแล้วกระโจมที่เจ็ด อ้าว ตอนแรกเขามีอยู่แค่สามอันไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนใกล้
ข้างล่าง
ใกล้สุดเนี่ย ข้างล่างอีกข้างล่างอีกอีกไงไหม
นี่ไงคันแรกเลย
เนี่ยนะ
ไป นี่ ไป ลงไปข้างล่างอ่ะ นี่เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคน
ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะว่าที่พักของเราเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างแล้วแล้ววิวหน้าที่พักของเราอะที่เราจองไว้เนี่ยจะสวยขนาดไหนโอเคปะจะไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่ ไปค่ะ อ่ะ อันนี้ที่แรกเลยคือลงรถนะคะ ก็จะเจอนี่ห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำ
เขาก็จะแยกเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
ห้องน้ำดีนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
มีเหรอ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าเป็นเป็นระบบเตาแก๊ส
อ๋อ
ห้ามเอาอะไรเข้าไปย่างในนะไม่ได้
<laughs> ป่ะ เดี๋ยวไปดูที่พักกันค่ะ แล้วก็นี่ระหว่างทางเดิน
ไป ข้างบนก็จะมี เป็นเต็นท์กระโจมนะ สวยงามเลยดิดูวิวดูดูวิว
นี่ถึงแล้วค่ะทุกคน
กระโจมที่เราพักคือกระโจมที่เจ็ดนะฮะ
ใช่แล้ว
จะอยู่ทางด้านล่าง ด้านหน้าสุดแต่ข้อดีก็คือไม่มีเต็นท์อื่นที่มาแบบบดบังวิวของเรา
นี่เขาก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าให้ แล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นตาข่าย เอาไว้ถ่ายรูป แต่ตอนนี้ถ่ายไม่ได้ฝนตกมันเปียก
เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
ใช่ทุกคนดูวิวดิ ดูวิวสิ
ว้าว
วิวสวยมาก ไป เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เด้ นี่เข้ามาข้างในนะคะ ภายในเต็นท์ก็จะหุย สิ่งแรกที่เข้ามาในเต็นท์ได้กลิ่นอะไรปะ
หอม
หอมมา
ใช่หมูกระทะ
ก ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
กลิ่นหอมแบบเขาน่าจะทำความสะอาดดีแหละเนาะ
ใช่เป็นกลิ่นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม
ทำความสะอาดดีมากครับทุกคนนะ
ใช่ นี่เป็นเตียงนะคะ
เตียงนี้กำลังดีนะนอนสองคน
ใช่ แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยคือถ้าสมมติว่าใครมาสามคนก็เสริมได้
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมี อันนี้เราก็แอบเอาของมาวางไว้ให้แล้ว มีกาน้ำร้อนให้ มีโอวัลตินกาแฟ แล้วก็มีเครื่องอาบน้ำให้ แล้วก็ทุกห้องเขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไว้ให้ลูกค้าใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เจลแอลกอฮอล์นะ ไม่ใช่เจลหล่อลื่น
เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็จะมีบอกว่าแบบเออระเบียบเข้าพักนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ใช่
ภายในห้องนะคะ ก็จะมีพัดลมให้ด้วย แล้วก็มีปลั๊กไฟ ปลั๊กต่อให้ค่ะ
ดูเตียงเราเป็นผ้านวมอย่างดีเลย
ใช่
มีผ้าขนหนู
น่ะ
ใช่ ก็คืออันเนี้ยสำหรับนอนสองคน แต่ถ้าใครจะมานอนอีกคนหนึ่งนี่คือผ้าห่มนะฮะ ผ้าห่ม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ คิดคิดว่าผ้าห่ม
อันนี้ คือถ้าเสริมมาเสริมได้เขาจะมาเสริมให้ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีหมูกระทะขายชุดเล็กราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชุดใหญ่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขามีน้ำมาให้ด้วย
แล้วมื้อนี้เราได้สั่งมากินเปล่า
เฮ้ย จะเหลือเหรอ เราไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ หมูกระทะ
อ่ะ มาดูมาดูคร่าวๆกันดีกว่า นี่
นี่
เขาได้มาส่งเราเรียบร้อย
นี่ เขามีถ่านมาให้ เราน่าจะได้จุดเองอะ มีไฟแช็กไหม
ใช่ มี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 อยู่
อ่ะโอเค
ทานแล้วก็ <clears throat> มีผักมีหมู
อันนี้เก้าอี้เอามาเองค่ะ เขาก็มีเก้าอี้ให้ แต่ว่าเราก็เอามาเอง
ดูวิวเลย โอ้ นั่งกินหมูกระทะแบบโคตรฟินบอกเลย
ก็ฟิน
นั่งหาไปหากินที่บ้านไม่ได้นะวิวนี้
อุ้ยหนักอ่ะปึ๊บแน
นี่ก็บอกว่าถ้ากินเสร็จนี่เอาถาดกลับบ้านได้เลยป่ะ
่ ไม่ได้ดิ
อ๋อไม่ได้
นี่ค่ะ น้ำจิ้ม ไม่แน่ใจว่า คือปกติอะเห็นที่หลายๆคนเขามาที่เพชรบูรณ์ใช่ปะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มของที่เนี่ย คือเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่เนี่ยดังมากๆเลย ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนรสชาติเหมือนที่ภูทับเบิกหรือเปล่านะคะ
โอเค จะลองชิมดู
แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองชิมกัน
ถ้ามีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเราก็อยากจะไปเที่ยวภูทับเบิก
เอ้ย ต้องไปแน่ๆนี่ดูสิ
เออ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้เอฟซีทุกท่านได้ได้ชมกันแล้วกันฮะ
อุ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำซุป น้ำซุป ปรุงมาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ รสดีแน่นอนน้ำซุป
<laughs> รสดีดิ รสดีเต็มเลยอะ
นี่
ชุดใหญ่นะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ดูดิ ว้า
โอ้ยเยอะอะเธอ
ว เขาบอกว่ารวมๆแล้วน้ำหนักประมาณกิโลครึ่ง
อืม
ถ้าชุด ห้าเก้าเก้า แต่ว่าถ้าเป็นชุด สามเก้าเก้า จะอยู่ที่ หนึ่งกิโล
หนึ่งโล
อ่า
นี่ดู
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งข้างนอก
เฮ้ย ไม่ต้องหรอกเขาไม่โกงเรา นี่นะคะ ในชุด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเขาก็จะมีเป๊ปซี่มาให้ด้วยนะคะ
โค้ก โค้กไหมเป๊ปซี่
เอ้ย โค้กโค้กโค้กเขาไม่ได้เข้า นี่ แล้วก็มีกระทะด้วย แต่ว่าเตาอยู่ข้างๆ
อืม
น่าจะต้องจุดเองนะคะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปจุดเตาก่อนนะคะทุกคนหิวแล้ว ไปชมบรรยากาศสวยๆจ้า ทุกคน หมูหมัก
นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่หมู
อือหือ คือไม่มีที่วางแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปชิมน้ำจิ้มกัน ดูมัน
ซื้อมาเสร็จ
ดูบรรยากาศฟินนะ
นี่ค่ะทุกคน เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังย่างอยู่เลย ไฟลุกแรงมาก
ดู ดูวิวกินหมูกระทะดิ
ดีมาก
โคตรฟินอ่ะ นี่ดูเต็นท์เรา ข้างหลังเราก็จะเป็นเต็นท์ แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นหมูกระทะ แล้วก็เป็นวิวแบบ
วิวดีๆนะ
ดูดิ โอ้โห แบบเป็นเหวลึกไปทุกคน ที่ไกลๆนู้นก็คือหมอกนะ ดูดูทุกคน คือมันดีขนาดไหนอ่ะ
หิวแล้วอะ
นี่นี่แค่เขาค้อนะ จะเจอภูทับเบิกไปนี่สุดๆเลยจะบอกให้ทุกคนนะ ดูวิวดูวิวดูวิวหมูกระทะ แล้วก็เป็นวิวแบบว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย
พาโนรามาเลยจ้า
ดูครับดูครับ ยังไงเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะ
นี่
อ่ะ
เฮ้ย แล้วทุกคนดิ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ น้ำจิ้มอร่อย ขอกินก่อนนะคะทุกคน
คนครับตอนนี้นะฮะก็หลังจากที่เราได้กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับก็ไปอาบน้ำเตรียมจะเข้านอนกันนะ
ใช่
แล้วตอนนี้คือแบบอื้อหือ
ฝนเทลงมามากเลยดีแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว
ได้ยินเสียงฝนไหมแบบคือกระหน่ำเลยตอนนี้
เออ
กระหน่ำเลย แต่ว่าก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ นอนฟังเสียงฝนตกในเต็นท์เราคือแบบมีไฟแบบค่อนข้างมินิมอล
สว
น่ารักน่ารักดูด้านในจัดโคมไฟแล้วก็แบบเออมีของตกแต่งเล็กน้อยอะไรประมาณนี้
ย อืม ใช่แล้ว
ครับผมโอเคครับยังไงเดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวเราขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทำไมนอนเร็วจังอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมบรรยากาศสวยๆคือบอกเลยไม่อยากออกไปข้างนอกเลยคือแบบมันหนาวมากจริงอุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณสิบเก้าองศา
ข้างเย็นนะ
เพราะเมื่อคืนก็ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งตีสามนะ
อืม
วันนี้ก็อาจจะนอนเร็วหน่อยเพราะว่ารีบตื่นตอนเช้าเก็บภาพบรรยากาศนะฮะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เราได้รับชมกันนะฮะว่า
ครับ
บรรยากาศที่เขาค้อแห่งนี้
อืม
กับบ้านเขาลานกลางเต็นท์ที่เราอยู่ที่นี่นะ
ใช่แล้ว
บรรยากาศที่นี่จะสวยสดงดงามขนาดไหนแล้วจะเป็นยังไงบ้างฮะ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันแบบนี้เลยดีกว่า
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน
นอนกันแล้วกันนะบ๊ายบาย
ปิดไฟ นี่ค่ะทุกคน ได้แล้วอาหารเช้าของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมวิวก่อนเลย วิวดีมาก
แต่ว่าเสียดายเนาะ หมอกมันไม่โผล่พุ่งเข้ามาในเต็นท์เลยอืม
ใช่ เพราะว่าเห็นแบบว่าเหมือนทุกทีที่คนอื่นมาใช่ไหม หมอกมันจะแบบเข้ามาในเต็นท์อะเหมือนแบบ
อืม
เย็นมาก แต่ว่า
มัน มันน่าจะเป็นอาจจะฝนตกเยอะเกินไปหรือเปล่าคือเมื่อคืนตกทั้งคืนเลย
เออแล้วเพิ่งจะอยู่เมื่อเช้าเอง นี่เรามาดูอาหารเช้ากันค่ะ ที่นี่นะคะก็คืออาหารเช้าฟรีนะคะ นี่มาดูว่าสิ่งที่ฟรีมีอะไรบ้าง ก็คือทั่วไปเลยกาแฟ โอวัลติน น้ำเปล่าปกตินะคะ แล้วก็ จะมีนี่ มีข้าวต้มแล้วก็มีไข่ มีแฮม มีไส้กรอกนะคะ หอมอ่ะ มีเห็ดหอมด้วย ชอบ งั้นเดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะทุกคน วิวกำลังดีเลย ดูสิ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ของที่นี่กันนะคะ ชื่อว่าบ้านเขาลานกลางเต็นท์นะคะ นี่ ลานกลางเต็นท์ด้านบนนะคะใส่กลางเต็นท์อย่างเงี้ยมีเต็นท์มาเองนำเต็นท์มาเองนะคะ สามารถนำเต็นท์ขึ้นมากางด้านบนได้
ใช่มีเป็นชั้นๆเลย
ใช่อันนั้นจะเป็นเต็นท์ของเขาสำหรับคนที่ไม่มีเต็นท์มานะคะ
เต็นท์เช่า อ่า
แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเต็นท์
อ่า
ทั้งหมดห้าเต็นท์
เป็นกระโจมนอนตรงนี้
เออเป็นกระโจมอยู่ชั้นสองแล้วก็เราอยู่ชั้นล่างสุดเลยนะคะ มีอยู่สองเต็นท์อ่าเต็นท์ที่เรานอนนะคะ ก็คือเป็นกระโจมที่เจ็ดคือมันจะอยู่ริม แต่ว่าอยากจะบอกว่าคือมันไม่มีอะไรขวางกั้นเลยมันสวยมากๆนะคะทุกคน
นู่นส่วนที่เต็นท์จะเป็นชั้นๆแล้วก็ไม่พอก็มีฝั่งนี้อีกนะเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นแคร่
อืมอืมอันนี้เขาเพิ่งทำ
อ่าเหมือนจะเพิ่งทำแล้วก็มีห้องน้ำตอนตอนนั้นก็จะเป็นห้องน้ำด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนข้างบนนู้นก็จะเป็นจุดบริการอะไรประมาณนี้
เขาก็จะมีหมูกระทะขายที่เรากินกันเมื่อวานนะคะ ก็คือมีชุดเล็กชุดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ชุดใหญ่ชุดละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีน้ำมาด้วย
ส่วนค่ากางเต็นท์ที่นี่น่าจะประมาณคนละร้อยหรือร้อยห้าสิบนี่แหละ
อ่าไม่เกินร้อยห้าสิบนะคะ
อืมเดี๋ยวขึ้นราคาให้ทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะ บ้านเขาลานกลางเต็นท์อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ส่วนเราสองคนนะครับก็เดินทางกลับก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะเดี๋ยวจะมา รีวิวที่พักและสถานที่ท่องเที่ยว
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อจะไม่พลาดความสนุกไม่ว่าจะเป็นคลิปท่องเที่ยว
ใช่แล้ว
ฟังเพลงเล่นดนตรี cover เพลงอะไรประมาณนี้
อืม อืม ถ้าใครสนใจที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะเพื่อทุกคนที่จะสนใจ
ใช่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
โอ้ยแดดออกแล้ว
โอเค ไปเดินทางกันต่อดีกว่า
ไปค่ะ นี่ดูหมอกสิ
ไป
Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been?